วันนี้ทำบุญใส่บาตรโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมค่ะ
ให้ทุกคนบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมทุกคน อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยค่ะ
พี่เยาครับขอความกรุณาพี่เยาขยับรถหน่อยครับ
ตามถึงนู่นเลยเหรอครับ
ไม่ได้ใส่ดอกมือเนี่ย
มาเอากล้องสวยกล้องสวย มาแล้วนี่เฮ้ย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 สวยเนียนสวยเนียน สวยเนียนสวยเนียน เอา
เราจะไปถนนเส้นนี้นะครับเราจะไปที่ฝั่งถนนเส้นนี้ ต่อไปเลยครับลูกต่อมาเลยต่อมาเลยครับ ต่อแถวมาเลย
ไปทางกันเซ่
ครับเดี๋ยวผมจะให้เด็กเข้ามา เอา
มีแต่ไม่รู้ครับ เอาเลยมีแต่ไม่รู้สองตัว
ยิ้มเลย
ไม่ยืนซ้อนกันนะครับ ก่อนจะตักบาตรเราต้องสำรวจตัวเองให้ถอดทั้งถุงเท้าและรองเท้าสองไม่ยืนซ้อนกันนะครับเพราะว่าพระสงฆ์หนึ่งบาทก็คือหนึ่งร่วมถึงเท่านั้น
เอาไว้มี
วิดีโอ
วิดีโอกับวิดีโอวะ
เพราะว่าตักบาตรในเส้นนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ วันนี้ที่เรียนหนองวัวซอพิทยาคมของเรานะคะ ก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะคะ รับวันปีใหม่นะคะ จะได้โชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะ ตอนนี้เราก็รอใส่บาตรอยู่ซึ่งก็ ทางโน้นนะคะ ก็เป็นคณะครูเนี่ยพอดีเลย พระท่านมาแล้วนะคะ อันนี้เราก็อยู่กับพี่ๆอันนี้พี่ปื้มนี่ นะคะ
ก็ไม่ค่ะก็ไม่ค่ะ
นี่
พาดหนาไหม
เราเตรียมใส่บาตรอยู่นะคะ วันนี้แบบทุกคนเตรียมพร้อมรับบุญเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่บาตรกันนะคะ
อันนมยังบุรสาภควโตบุพภาคณมการังกโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันนมยังพุทธาภิทุติงกโรมเส อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดา มนุษย์ทั้งหลายละปริปุณณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสีทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นโอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมะอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นตามหังธัมมังศิรสานามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นอาหุเนยโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีการณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามหังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ศิรสานามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห่วงมหันนพ โยจันตสุทธภรยานโลจโน พระองค์ใด มีตาคือญาณอันประเสริฐหมดทามิพุทธังอามาระเรนะตังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อธัมโมปฏิโปวิยกาสสตุโน พระธรรมของพระศาสดาสวางรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยมัคคปากามตเปขพินนโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตโรโยจัตทัตถทิปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระและส่วนใดที่ชี้แนะโลกุตระนั้นวันทามิธัมมังอามาระเรนะตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยทิภาสันโตสุขตังทามิพุทธังอามาระเรนะตังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อธัมโมปฏิโปวิยตาสัสตุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยมัคคปากามตเปขพินนโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตโรโยจัตทัตถทิปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระและส่วนใดที่ชี้แนะโลกุตระนั้นวันทามิธัมมังอามาระเรนะตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยทิภาสโยสุเมธโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอามาระเรนะตังข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ
นังอาคาปะโตปะโพธาเจสุนอาตังสุมังคลังสุปปาตังสุหติตังสุขโนสุโมหโตจะสุเยทังภะ จาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปันเทเตปทากินาปัจกินานิกัตตวานาลพันตันเท ปทากิเนชยันโตโพธิมุเลสักกยานังนั Nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.